ครอบครัวศิลปอาชาออกประกาศแจ้งข่าวด่วน นางสาวกาญจนาศิลปอาชา ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ได้โพสต์ข่าว แจ้งทาง Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่า หนูนาศิลปอาชา โดยได้ระบุข้อความว่า ข้อความข้างล่างนี้ ดิฉันได้ลงประกาศในหนังสือพิมพ์หลักๆ แล้วนำมาลงในเพจตัวเองด้วย เพื่อให้เป็นที่ทราบกันทั่วกัน ข้าพเจ้านางสาวกาญจนาศิลปอาชา คุณหญิงจำใสศิลปอาชา และนายวราวุฒิศิลปอาชา ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า การกระทำหรือการกล่าวอ้างใดๆของนายพนิษฐ์คณินวสุพัฒน์หรือนายพศินรัศมีพลายโยธิน ที่อ้างว่าเป็นหรือมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับศิลปอาชานั้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่อยู่ในความผูกพันใดๆกับพวกข้าพเจ้าแต่อย่างใดทั้งสิ้น จากการตรวจสอบพบว่านายพศินเป็นสามีของลูกสาวคนกลางของนายบรรหารและก็คุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ขอขอบคุณสยามนิวส์